สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้เรามาทำมันม่วงญี่ปุ่นอบชีสให้ลูกน้อยของเรากันนะคะ เหมาะสำหรับเด็กวัย8ถึง12 เดือนขึ้นไปนะคะทำกันง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีมันม่วงชีสและก็เกลือนะคะ อันนี้เริ่มจากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะนำไปใส่ที่นึ่งนะคะ นำไปนึ่งได้เลยนะคะ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำไปบดค่ะบดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเติมน้ำต้มสุกไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้หยาบจนเกินไป จากนั้นโรยเกลือค่ะ โรยเกลือเสร็จแล้วก็โรยชีสได้เลยนะคะ เรียงชีสลงไปตรงข้างหน้านะคะ ตามที่เราอยากจะใส่เลย คุณแม่จะใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ใครที่อยากจะเสริมเป็นไข่แดงหรือ จะเป็นนมแม่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ของคุณแม่จะใส่เท่านี้ก่อนนะคะ เป็นเมนูง่ายๆแก้เบื่อกันเลยนะคะ อบเสร็จได้ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ อันนี้แม่จะใส่ชีสไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการจัดเรียงให้ลูกค่ะ จัดใส่จานได้ประมาณนี้เลยนะคะ คุณแม่สามารถใส่งาดำเพิ่มแคลเซียมลงไปให้ลูกหน่อยได้นะคะ ไปก่อนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ